สวัสดีครับ วันนี้บริษัท โกลด์วู้ดแลนด์ นะครับ จะมา present นะครับ จะมาคุยกัน EP หนึ่ง ในส่วนของเตาอบไม้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็จะเป็นเกรดไม้นะครับ ที่ลูกค้าถามกันมาเยอะ โอเค มาดูใกล้ๆกัน เตาอบไม้ก็จะมีห้องซ้ายนะ แล้วก็ห้องขวา ส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นตรงกลางนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของฟืนที่เอาไว้ใช้ทำความร้อนในเตาอบ ก็คือเอาไปใส่ที่ในช่องกลางนะครับ ทีนี้สร้างให้เกิดความร้อนเสร็จ แล้วก็ดูดความร้อนออกทั้งสองห้อง โอเค ไปดูใกล้ๆกัน เมื่อมาดูใกล้ๆกันท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าการเลี้ยงไม้ต้องเป็นระเบียบ แล้วก็ต้องมีช่อง ให้ลมนี้ผ่าน ทุกส่วนของไม้ มันก็จะทำให้ไม้นั้นแห้งทั่วถึงหมดทุกส่วน ในส่วนของ ลมที่ใช้ในเตาอบก็คือเขาจะพัดไปด้านหลัง พัดไปด้านหลัง หก ชั่วโมง เสร็จระบบเขาก็จะตัดไป สิบ นาที แล้วก็ทีนี้ เขาก็จะสตาร์ทเครื่องตัวเองใหม่ แล้วก็พัดมาด้านหน้าอีก หก ชั่วโมง มันก็จะเป็นลูปอย่างนี้ สิบ วันนะครับ การอบไม้ทางโกลด์วู้ดแลนด์เราก็ จะใช้เวลาในการอบ สิบ วัน ทีนี้เรามาดูตู้ control กันที่ว่าใช้ control เตาอบ อ่าเตาอบไม้เนี่ยนะครับ ลูกค้า ในส่วนของตู้ control ก็ ตู้ control อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ว่า ควบคุมการทำงานในเตาอบหมดทุกส่วนอ่าก็จะมีสองส่วนด้วยกัน หนึ่งก็คือควบคุมอุณหภูมิความร้อน สอง ควบคุมความชื้น อ่าถ้าเราตั้งอุณหภูมิความร้อนก็คือ เขาจะดูดความร้อนเข้ามาในห้องห้องอบ และทีนี้ถ้าความร้อนไม่พอเขาก็จะดูดเข้าเรื่อยๆ แต่ทีนี้ถ้าความร้อนใน ในในห้องอบเยอะเกินไปเขาก็จะดูดออก เพราะเพราะว่าจะมีเซ็นเซอร์ ในการตรวจจับความร้อนในห้องว่า มีอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่อ่าและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของความชื้น อ่าถ้าความชื้นเยอะเกินไป อ่าเซ็นเซอร์เขาก็จะดูดตัดออก ถ้า ความชื้นปกติอ่า อ่าตัวเซ็นเซอร์ความชื้นก็จะปิดลงอ่าก็จะเป็น loop ประมาณนี้นะครับโอเคและทีนี้เราไปดูกันว่าหลังจากอบไม้เสร็จแล้วความชื้นจะได้ตามคุณภาพไหม ทีนี้มาถึงจุดนี้แล้วเดี๋ยวต้อมจะวัดความชื้นให้ดู ระหว่างไม้ก่อนอบและหลังอบเป็นยังไงนะ เราจะเริ่มกันที่ไม้ก่อนอบกันดีกว่า ว่าความชื้นของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วทีนี้ก็เราจะมาดูว่าความชื้นหลังอบมีอยู่เท่าไหร่ ตรงตามมาตรฐานไหม อ่ะ ก็จะอธิบายเบื้องต้นนะ เกี่ยวกับความชื้น ความชื้น หลังจากอบไม้ที่ใช้กันในไทยนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าส่งออกต้องความชื้นอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า ถึงจะใช้ได้ ไม้ที่อบในความชื้นระดับนี้ก็จะทำให้ไม้ที่นำไปใช้งานแล้วไม่บิดไม่หดไม่แตก อ่า ทำสีสีไม่พอง อ่า สีเข้าเนื้อไม้ดีนะ อ่า ก็จะทำให้การใช้งานไม้ของลูกค้าทุกท่าน ใช้แล้วมั่นใจได้ใช้แล้วสบายใจนะครับ อ่า ทีนี้มาดูกันอ่ะ เครื่องวัดความชื้นของเราก็จะเป็นเครื่องตอก อ่า เป็นตอกหัวเข็มเข้าไปในเนื้อไม้เลยว่า ในเนื้อไม้จริงๆเขาตรงแกนกลางเขาแห้งจริงหรือเปล่า ถ้าในแกนไม้เขาแห้งแสดงว่าด้านนอกเขาต้องแห้งเหมือนกันนะ ไม่จะจะเป็นแบบไม่ใช้แบบเครื่องทาบที่ว่าวัดความชื้นแต่หน้าไม้นะครับ อันนี้จะเป็นเข็มตอกลงไปเลย มา มาดูกันอ่ะ อันนี้ผมจะวัดจากไม้นอสอนะ ไม้เกรด บี ว่า อ่า ความชื้นก่อนอบเขามีเท่าไหร่ โอเค อ่า มาดูกัน อ่า ตอนนี้เราวัดที่สเกล B ใช่ไหม สเกล B เนี่ยเริ่มต้นที่ความชื้น สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ทีนี้เข็มเขาตีกลับเลย ยี่สิบห้า เราก็ต้องเข้าไปเช็คที่เข้าที่สเกล A สเกล A ก็อยู่ที่วัดระดับความชื้นอยู่ที่ตั้งแต่ ยี่สิบห้า เลขแดงๆนี่นะ จนถึง แปดสิบ อ่า แล้วทีเนี้ยเข็มมันตีมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นะครับ แสดงว่าอุณหภูมิไม้ก่อนอบนี่ก็ความชื้นอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเอาไปใช้งานไม่ได้นะครับเนาะ อ่า ต้อง ต้องเอาไปอบให้แห้งก่อนถึงจะใช้งานได้ ถ้าไม่งั้นถ้านำไปใช้งานเลยก็มันจะทำให้ไม้ของเราบิดแตกหรือหดนะ อ่า โอเค เรามาดูกัน ว่าหลังจากอบไม้แล้ว ความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่นะ อ่า ตอนนี้สเกล A นะครับ ที่ว่าวัดตั้งแต่ความชื้น ยี่สิบห้า ไป มันตีกลับมาแสดงว่าต่ำกว่า ยี่สิบห้า อ่า เราทีนี้เราเลื่อนมาที่สเกล B อ่า ความชื้นก็อยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่าใช้ได้ไม้อบแห้งแล้ว ก็นำไปใช้งานแล้วก็ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่า ไม้ที่ส่งให้ท่านไปมันจะไม่บิดไม่หดไม่แตกละนะครับ อ่า มันจะยังไง สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ อ่ะ ส่วนของ ส่วนต่อไป ส่วนต่อไปผมก็จะมาคุยในเรื่องของเกรดไม้กัน ซึ่งเป็นส่วนที่ลูกค้าถามมาบ่อยมาก แล้วก็จะเป็น อี พี ที่ผมอธิบายเกรดไม้ให้ลูกค้าฟัง อ่ะ เริ่มต้นจาก เกรดไม้แต่ละที่ตั้งมาตรฐานไม่เหมือนกัน มาตรฐานเกรด A เกรด B เกรด C อะไรประมาณนี้ครับ ไม่มีมาตรฐานกลางของเกรดไม้นะครับ แล้วแต่แต่ละที่แต่ละโรงงานเขาจะตั้งขึ้นมาเองนะครับ ของทางโกลด์วู้ดแลนด์ก็จะมีอยู่ สาม เกรดหลักๆนะครับ ก็จะมีเกรด A เกรด B บวก เกรด B อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า อ่า แต่ละเกรดเป็นยังไงบ้าง อ่า ส่วนของเกรด A นะครับ เกรด A กับเกรด B บวกจะเป็นไม้แก่ ก็คือจะเป็นไม้อป ไม้องค์การอุตสาหกรรมสวนป่า บางที่เรียกไม้แก่ บางคนเรียกไม้เก่า แต่บางที่ก็จะเรียกว่าไม้อป ผมขอเรียกว่าไม้อปก็แล้วกัน คือไม้องค์การอุตสาหกรรมสวนป่านะครับ อ่า ไม้เกรด A ของทางโกลด์วู้ดแลนด์ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ดู ก็จะเป็นส่วนของแกนไม้ล้วนๆนะครับ อ่า เป็นส่วนของกลาง ส่วนด้านกลาง อ่า ทีนี้เราจะคัดเป็นเกรด A ส่วนเกรด B บวก ก็จะเป็นไม้แก่เหมือนกัน ไม้แก่ ไม้สักแก่ ไม้สักเก่า ไม้ ไม้สักอปนี่แหละ ก็จะเป็นเกรด B บวก ก็จะมีกระพี้ติดนิดหน่อยนะ อ่า ดูเอา มันจะมีส่วนของเนื้อไม้ แล้วกระพี้ติดนิดนึง นิดหนึ่งของแผ่น อ่า ก็จะประมาณนี้ และทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็ไม้เกรด B ก็จะเป็นไม้นอสอ อ่า ไม้นอสอ ไม้ อ่า จะเป็นไม้หนุ่ม หรือไม้